สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนตุลาคมกับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายว่าดวงการงานการเงินความรักของท่านทั้ง 12 ราศีในเดือนนี้จะเป็นเช่นไรค่ะค่ะ ดวงของท่านที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของอพอลโลค่ะนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ในเรื่องของเกณฑ์หน้าที่การงานนะคะ ก็มีในเรื่องของ การได้รับการยอมรับจากคนอื่นนะคะ ผลงานที่คุณทำไว้เนี่ยค่อนข้างเข้าตาอย่างมากทีเดียวนะคะ เจ้านายก็เห็นดีเห็นงามกับคุณนะคะ เกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีสูงนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทำผลงานดีตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะ ย่อมมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ และเกิดใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็ถือว่าเหมาะมากนะถ้าคิดว่าจะลงทุนนะคะ ก็มีรายได้หรือมีผลตอบแทนเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะคะ เน้นหนักไปในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวพันกับ อุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องมือสื่อสารต่างๆนานาค่อนข้างคล่องตัวมากเป็นพิเศษเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของการเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องอึดอัดใจนิดนึงนะคะ เป็นในเรื่องของการลงทุน advance ไปก่อน หรือเป็นลักษณะของการ หว่านพืชเพื่อหวังผลสำเร็จในภายหน้านะคะ ก็อาจจะมีการเงินที่ล่าช้าและตึงตัวไปนิดนึงนะคะ แต่ในช่วงปลายไปแล้ว การเงินคุณจะคล่องขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของความรักนะคะ คนโสดก็อาจจะได้พบเจอความรักหรือคนที่น่าสนใจในลักษณะของการทำงานร่วมกันนะคะ หรือจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีศักยภาพมากกว่า หรือมีตำแหน่งหน้าที่สูงกว่าคุณนั่นเองนะคะ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีค่ะนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ เกณฑ์ความรักเนี่ยนะคะ ต่างคนต่างที่จะ ให้เวลากันหรือว่าเอาใจใส่กันมากยิ่งขึ้นนะคะ มีเวลาในเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ หรือทำงานร่วมกันก็จะสร้างความผูกพันและความปลองดองให้เกิดขึ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ และพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ